ำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่อย่าให้ใจมันฟุ้งซ่านไปทางอื่นเวลานี้เป็นเวลาที่เรามาป้อมเทียงกันเพื่อฝึก,กจ,จิตใจให้มันตั้งมั่นลงไปต่อกุศลธรรมหรือเรา มาปฏิบัติบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ปริเิดในโลกกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ตาวบสของพระภูมิพรพาคเจ้าที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติกอบแล้วพวกเราพยายามดำเนินตามรอยของพระองค์ท่าน ด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นการสตัติบัติบูชาอืมอันบูชานั้นมีอยู่สองอย่างอามิตตะบูชาหนึ่งได้แก่การบูชาด้วยอามิตรคือสิ่งของ เป็นดอกไม้กูุเกียนของหอมต่างๆนี่เรียกว่าอาิิร h บูธาปฏิบัติบูชาได้แก่การปฏิบัติตามคำคำัางสอนของพุทธเจ้าให้เต็มความสาม,มารถไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ถ้าไม่เหลือวิตัยจริงๆแล้วไม่ถอยไม่เห็นแก่ความสุขลั่วครั้งทั่วคราวเช่นสุขในการหลับการนอนสุขในการบริโภคอาหารสุขในการเพลิดเพลินในหมอรสกทบตันต่างๆโมนี สำหรับคู่บุคคลจิตใจแล้วมันก็ต้องเว้นจากความสุขเหล่านี้เรียกว่าไม่ติดอยู่ในความสุขเหล่านี้ถึงแม่จะได้รับก็ไม่ติดโดยเฉพาะความเพลิดเพลินในหมอรสกครบงานในฟ้อนรมขับปร้องต่างๆอันนี้ไม่ควรจริงๆสำหรับผู้ปฏิบัติทางจ,จิตใจมุ่งความสงบเป็นที่ตั้ง ความสงบก,กับความเพลิดเพลินมันก็กลงกันข้ามผู้ใดชอบกับความเพลิดเพลินคนนั้นเท่ากับว่าชอบกับความทุกข์นั่นเองแหละก็ความเพลิดเพลินนั้นมันเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์คือมันเป็นเหยื่อล่อให้จิตด,ดวงนี้นะติดข้องอยู่ในโลกน,นี้ เฮลเกิดเฮลตายอยู่ในโลกนี้ไม่รู้จักจบจับติ้นกระเพาะความเพลิดเพลินนี่แหละเป็นมูลเหตุอะแต่ทั้งหลายจะได้คล่องอยู่ในโลกนี้ในผู้ใดชอบความสงบประพฤติปฏิบัติไปเพื่อความสงบทางจ,จิตใจผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติออกจากโลกนี้ มองเห็นโลกนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายยุ่งเหยิงมีการอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่รู้จักให้อาภัยต่อกันและกันเขาทำนองว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กอันนี้มันมีอยู่ในโลกนี้มาได้ทมไปนักปราดญ์ผู้มีปัญญา ท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็จึงได้เหนื่อยหน่ายไม่ปรารถนาที่จะมาเกิดในโลกนี้อีกก็จึงภาวนาเข้าไปใช้ปัญญาสอนจิตให้ปล่อยให้วางตันทั้งห้าอันนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อใจปล่อยวางขันห้านี้ได้ก็เป็นอันว่าจบลงแหละไม่ต้องมาเกิดอาศัยขันห้านี้อีกต่อไปถ้าผูใ้ใดยังไม่ดำริกรีตองที่จะปรงจะวางขันห้านี้ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่อยากหนีจากโรคมี อยากมาเปิดอยู่ในโลกนี้อีกเมื่อมันมีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีแก่มีเจ็บมีตายเป็นกฎธรรมดาอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แหละท่านจึงเบื่อหน่ายเพราะว่าเกิดมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนชีวิตนี้ พอแต่ให้มาห่วงมาอะไรเป็นทุกข์เป่าๆโยไปอยู่ไปความแก่ก็บีบพันเข้ามาร่างกายนี้ก็สุดโทมไปนั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขยืนเดินอะไรก็ไม่เป็นสุกเพราะร่างกายนี้มันสุดโทมมันอ่อนแอไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อย,ยังนมุม สำหรับผู้ที่ไม่ประมาที่นาะยดูร่างกายนี้ให้ละเอียดถี่ถ้วนเข้าไปแล้วมันถึงได้เบื่อหน่ายกันคนมัวเมาคนหลงแล้วไม่ได้คิดหรอกเบื่อเวลาย,ยังหนุ่มยังแน่นนี่เต้นสามสอบออกสามวาไม่คิดว่าตนจะแก่จะตายง่าย ก็ส่งใจใหพเพลินไปตามรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆอันนี้นับว่าเป็นภัยอันตรายต่อชีวิตอย่างยิ่งบุคคลจึงไม่ควรที่จะมัวเมาประมาทวนพากันตำรวมจิตใจเข้ามาภายใน ในมาตั้งสงบนิ่งอยู่ภายในเมื่อใจสงบนิ่งไปแล้วจึงหยิบยกเอาเรื่องจางสางังวรีมาพิจารณามันก็เห็นแก้งก็เห็นโทษของมันคำว่าเห็นโทษนั่นเต้นอย่างขันห้าอย่างนี้นะโทษของขันห้าคือคือความไม่เที่ยงไม่อย่งยืนนั่นเองเนี่ย ความบอกไม่ได้บังคับไม่ควังไม่เป็นไปต,ตามใจหวังนั่นแหละคือโทษของขันห้าไม่ใช่อื่นไกลอ่ะอันธรรมดาดวงจิตเนี่ยมัน,ม,นมันมาอาศัยอยู่ในขันห้านี้แล้วมันก็ต้องการอยากจะให้ขันห้านี้ยั่งยืนไปตลอดอนันตการนูน่นแหละ ไม่ต้องการในขะนัะนนานี้มันแตกมันดับนี่ความมุ่งหมายของจิตอะแต่ว่ามันไม่เป็นไปตามความมุ่งหมายเพราะกฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้นกฎธรรมดามันมีอยู่ว่าจริงใดเมื่อมีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็ย่อมแปลปรวนใน่ามปรางแล้วก็แตกดับในที่สุด นี่กฎธรรมดาของโลกตานิวาตอันนี้มนันเป็นอยู่อย่างนี้ก็จะะนั้นเนี่ยผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจริงตอนใจนี้ให้ปล่อยให้วางกันห้าอันนี้ไม่ถือมันว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนก็การถือมันเลยจะแน่นมาเป็นทุกข์ทุกข์จริงๆเลย เมื่อขันหน้านี้มันวิบัติแปลปวนไปจิตที่หวงขันหน้าอยู่นี่มันก็เป็นทุกข์แล้วเดือดร้อนนะทั้งกลัวตายด้วยทั้งไม่อยากพลัดพาก,กัรกรูปจากนามอันนี้ไปเลยเมื่อเด็กเกิดมาแล้วได้มีความอินดีพอใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องทำผัดต่างๆในโลกนี้ที่เขา ประดับประดาตกแต่งไว้หรือเขาเอาวางไว้จำหน่ายขายอยู่ตามร้านจาั่งสังม,มูลนิเมื่อเห็นเขาแล้วก็อยากได้ก็พอใจโดยคิดว่าแม้โลกมีสีวิไลจริงๆน่าอยู่น่าอาศัยจริงๆเขานุนนุนทางเพราะราบเรียบอาคารบ้านช่องก็สวยงาม บุคคลผู้ไม่มีปัญญาแล้วไปเห็นเขาประดับประดาตกแต่งพัฒนาขึ้นมาแ,แล้วก็หลงสำคัญว่าโลกนี้เป็นสวรรค์ไปจิตใจก็พ้องอยู่อย่างนั้นเละย,ยินดีกับโลกนี้อยู่อย่างนั้นอันนี้แหละเหตุปัจจัยที่จะให้จิตใจของคนเราเนี่ยละ จากร่างอันหนึ่งแล้วก็ไปสู่ร่างอีกร่างหนึ่งอยู่อย่างนี้ร่ำไปก็เพราะว่าใจนี่แหละมันสำคัญติดติดว่าโลกสงสารอันนี้น่าอยู่น่าอาศัยแท้จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าอยู่อาศัยอะไรเลยก็มันที่น่าอยู่ไงแล้วมันไม่เที่ยงนี่เกิดมาแล้วไม่ท่าไรความแก่ก็ตามมาแล้ว ปรากฏว่าร่างกายสังขารนี่กับทุตโทมไปเป็นบางสิ่งบางอย่างไปก่อนห้าหูไม่เสียก็ตาเสียตามัวเอออย่างนี้แหละเลือดข้าหูดีตาดีเอาผมปัดงอกอย่างนี้เออถ้าผมไม่งอกเอาควันรุดควันรอนไป ไม่ทันเท่าแก่ชรา,าฟันหลุดไปหมดแล้วก็มีบางคนน่ะหรือไม่ทันนั้นก็มีโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงมาเบียดเบียนเอาได้แต่เวยทุกขเวทนาอยู่ยนั้นก็ทั้งหมดนี้มันก็เป็นลักษณะแห่งความไม่เที่ยง ของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ทั้งที่มีวิญญาณคลองก็ดีไม่มีวิญญาณครองก็ดีมันก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาเป็นเบื้องต้นแล้วก็ปแปรปรวนในท่ามกลางก็แ,แตกดับในที่สุดทั้งนั้นเลยเมื่อเป็นเช่นนี้บางคนก็คิดว่า ภาวนานลงไปแล้วมันปรงไม่ตกวางไม่ลงจะทำยังไงอ่ะเอเมื่อวางนันไปแล้วมันยังกลับมายินดีมันอีกโยยังกลับมาเสียใจเศร้าโศกเวลามันวิบัติแปรผันโยไม่สามารถจะระง,งับความโตกเท่าเสียใจต่างๆได้แล้วจะทำยังไงก็จะทำยังไง ก็พยายามสอนจิตใจเข้าไปเรื่อยๆยที่นี่แหละเพื่อนชื่ว่าเป็นผู้วิบุญน้อยอ่ะตัวอำนาจกิเลสไม่ได้อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการสั่งถมบุญกุศลเออก็ใช้ปัญญาสอนจิตใจเข้าไปเพราะว่าบุญน้อยนั้นจิตใจก,ก็กำลังน้อยกำลังอ่อนมันจึงสู้กับ กำลังของกิเลสอันมีประมาณมากนั้นไม่ได้ใคยคิดได้อย่างนี้แล้วก็สอ,อนใจของตนให้ทำความพอใจในบุญในคุณเข้าไปคุณพระตรนากรายอย่างนี้ต้องมันนึกถึงแล้วก็มันทำความเคารพความเรื่มใจพอใจอย่างยิ่ง เมื่อได้ประคุณดังสามนี้มาเ็นที่พึ่งในใจอย่างสูงขึ้นไปแล้วก็ใจมีกำลังเข้มแข็งจะไม่หวั่นไหวต่อสังขารอันแปรปวนไปนั้นและจะไม่หลงเพลิดเพลินมวัวเมากับสังขารร่างกายที่มันเป็นปกติตกไปเลยจะต้องรู้ว่าตัากวันหนึ่งมันก็ต้องแปรปวนแน่นอน ร่างกายอันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเปล่งปังเวียงนี้ร่ําไปเราก็รู้กันเห็นกันอยู่แล้วนี่ผู้ที่เกิดก่อนเราเห็นมารดาบิดดาลุงป้านาอาทั้งหลายหมู่นั้นน่ะท่านเกิดก่อนเราร่างกายท่านก็สุดโตไม้เราเห็นอยู่แล้วสะัหนเราจึงจะ ไม่พิจรารณากันเห็นก็เห็นไปเปล่าๆคนส่วนมากเนะไม่ได้พิจรารณาไม่นึกว่าตนจะคงเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเนี่ยไม่ได้เตือนตนเลยเห็นแล้วก็เลีเ้ยวไปเฉยๆนี่แหละแล้วก็ไม่ได้นึกถึงว่าก็เพราะบุญน้อยนี่แหละเกิดมาในโลกมีอายุสั้น เพราะบุญน้อยหมดบุญแล้วก็ตายคนเรานะ่ะไป็อย่างนั้นดังนั้นแหละจงสั่งสมบุญกุศลให้มากไว้นี่ก็สอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้เมื่อพิจารณาเห็นพามไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสังขารน,นั้งหลายนังกล่าวมา <c oughs> อันคนเรานะี่มันไม่รู้รู้ทางอย่างนี้แหละมันถึงได้ประมาทบัวมเมาไปถ้ารู้ว่าการสั่งสมบุญนี่นำมาซึ่งความสุขจริงการสั่งสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์ถ้ามันรู้ชัดๆอย่างนี้แหละมันก็เว้นบาปได้เลยแล้วก็สั่งสมบุญกุศลได้เต็มที่เลยแต่มันไม่เคยคิดคน ส่วนมากเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนี้เลยบางคนมันถึงได้ทำบาปบุญก็ทำบาปก็ทำอย่างนี้แหละถ้าว่าเป็นพวกคิดใต้อ่านออกดังอธิบายมานี้แล้วมันก็ยังเหลือแต่บุญเท่านั้นบบนะ่านี้บาปนั่นจะต้องขจัดกันให้หมดไปเลยเพราะว่าเมื่อเราไม่ชอบมันแล้วเรา เราไม่ทำมันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ในบาปทั้งหลายอะ่ะอย่างนี้นะครับขอให้ใจนี้ไม่ชอบถ้าอย่างเดียวแล้วทิ้งได้เลยอยันนี้ใจมันชอบมันอยู่เมื่อใจชอบแล้วมันก็ต้องใช้กายทําใจว้วาจะาพูดไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆนี่ผู้นั้นกำลังจ่าโัเมตดแต่งทุกข์ไก่เกลีตัวเองอยู่ ก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้แหละกู้ท่านรู้ตัวท่านก็เว้นก็ไม่ทำไม่พูดถึงที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆมีค่าตัดเป็นต้นดลังที่เคยอธิบายมาแล้วบ่อยๆเนี่ยเรื่องการทำบาปมันก็ไม่หนกเหนือไปจากการเบียดเบียนตึงกันและวกันนี่แหละการทำบาปขอให้คิดเอาโดยสรุปอย่างนี้ก็แล้วกัน การเบียดเบียนกันละกันบางคนก็ว่าอการดื่มเหล้าเมาสุรานั้นไม่ได้ไปเบียดเบียนใครทำไมถึงเป็นบาปมันไม่ไม่เบียดเบียนยังไงอ่ะการเบียดเบียนกันในโลกอันนี้เป็นส่วนมากนั้นมันก็เกิดมาจากการลืมเล่ามืนเมาจนลืมสติจนลืมตัว ประพองจิตตัวเองไว้ไม่อยู่เมื่อมีใครมากระทบกระทั่งเข้าหน่อยก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟลงมือประหัสประหารผู้อื่นได้เลยนี่แหละอย่าว่าแต่คนธรรมดาสามัญเลยแต่พ่อแม่ของตัวเองก็ยังฆ่าได้ลูกของป่อของแม่บางคนนะเป็นอย่างนั้น มันเกิดจากความเมานี่แหละเมื่อมันเมาอมมากมากแล้วมันก็ส่งเสริมความโกรธนี่ให้หนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆอ,อือแต่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงเว้นจากกรรมทั่วทั้งหลายเหล่านี้แม้จะไม่สมบูรณ์พูนทุกข์ด้วย สมบัติเข้าของเงินทองมากมายอะไรก็ตามบุคคลนั้นสามารถเว้นจากบาปกรรมเหล่านี้ได้ในเมื่อตนต้องการอยากจะเว้นนะไม่ไม่มีการอ้างโน้นอ้างนี้อะไรเลยก็เมื่อพิจารณาเห็นว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมนำทุกข์นำโทษมาให้อย่างนี้เราก็เว้นเอาเลยทีเดียวเออ สิ่งใดเป็นบาปเราก็ไม่ทําไม่พูดแต่แล้วมันก็หมดเรื่องกันบางบาปบางอย่างมันก็เกี่ยวกับอาชีพอย่างว่านั่นแหละสําหรับคู่มีปัญญาแล้วอาชีพอะไรมันเป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษเขาก็เว้นเขาก็พยายามแสวงหาอาชีพที่มันไม่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรน,นั้น คนคนไม่มีปัญญาเนี่ยมันไม่รู้จักเว้นไม่ทราบจะเว้นไปยังไงตนมีความรู้เพียงเข้านี้เออเช่นชาประมงอย่างนี้นะตนมีความรู้แต่เพียงการจับสัตว์น้ำไปขายเลี้ยงชีดอย่างนี้และจะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ถนัด เขาไม่ได้ฝึกฝนอบรมมาในวิชาขแขนงอื่นๆก็มันหลงเข้าใจผิดตั้งแต่เบื้องต้นนั่นแหละเราไปคิดว่าอืมไปเป็นชาวประมงเนี่ยมันจะหาเงินได้ง่ายดีเมื่อจับตัดได้วันไหนก็ต้องได้เงินวันนั้นเลยแล้วก็ได้กินอิ่มท้องจะด้วยเออ แล้วมันไม่นึกถึงแบบการไปทำลายชีวิตของสัตว์อย่างนี้นนะสัตว์ทั้งหลายมันเดือดร้อนไหมไม่ได้คิดแล้วสัตว์ทั้งหลายมันกลัวตายไหมแล้วตัวเองล่ะกลัวตายไหมมันไม่ได้นึกทบทวนอะไรหรอกคนเราส่วนมากนะลยถือเป็นธรรมาดานะการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย แต่บางคนก็มีความเห็นว่าอย่าไปฆ่าคนก็นแล้วกันค่าสัตว์เดรัจฉานเอามาทําเป็นอาหารนี่ไม่เป็นบาปหรอกอย่างนี้บางคนก็เห็นไปอย่างนี้เห็นอย่างนี้เรวยว่าไม่ได้เอามาเอาความเห็นของนตนไปเทียบกับคําสอนของพระพุทธเจ้าและเท่ากับว่าบุคคลพวกนั้นไม่ ไม่นับถือพระพุทธเจ้านั่นเองแหละไม่นับถือพระปัญญารัตรูของพระพุทธเจ้าก่อพระพุทธเจ้าสัตรูแจ้งแทงสลอดเรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วนี้นี่ทำไมจึงไม่ไมคิดตัวบ้างนี่มันไม่คิดก็เพราะอวิชชา,าตัณหานแหละคระอบนำจิตใจอย่างรุนแรง ติดไม่ได้อ่านไม่ออกเลยนี่เพราะฉะนั้นผู้ใดมีโอกาสได้สุดผลอบรมตนคูณนั้นจึงชื่อว่าเป็นลาบอันประเสริฐโดยแท้ผู้ใดไม่ยินดีที่จะฝึกฝนอบรมตนให้ความบกพร่อของตนเป็นไปตามคำตามวินัยคำสอนของพุทธเจ้า ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นคนอาภัพเป็นคนที่เรียกว่าไม่ไม่สามารถที่จะทำความดีให้งอกงามเจริญขึ้นในตนได้นี่แหละท่านจึงเรียกว่าเป็นคนอาภัพนะนี่ผู้ที่เป็นภัพพระบุคคลน,นั่นนะเป็นผู้มีความสามารถ ต่างสมบุรณ์กุศลประพฤติคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้นในตนได้แม้ขึ้นชื่อว่าความดีหรือว่าบุญกุศลแล้วมันจะยากลำบากเข้าใดก็ไม่ย่นย่อท้อถอยยินดีทำมันยังวันยังขําเลยเป็นชื่อว่าบาปแล้วมันจะสะดวกสบายยังไงก็ไม่ทำเพราะมันนำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลัง ไม่ใช่พอทำบาปลงนล้มันจะเป็นทุกปัจจุบันดันรลวนั้นไปเลยมันถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมนุษย์ก็จะเข็ดขยาดแหละแต่อันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนี่มันจะไปฆ่าตัดจชจีวิตก็ตามไปฆ่าผู้ฆ่าคนก็ตามฆ่ามาแล้วก็เฉยสบายอยู่ยนั้นเนีะยเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างนี้ สาเหตุที่คนเราจะเลินเลอ่อประมาทเพราะว่ากรรมที่ทำนั้นมันยังไม่ให้ผลก่อนมันยังไม่ให้ผลในปัจจุบันนี้ก่อนทั้งนี้เพราะอะไรอะ่ะก็เพราะว่ากรรมอย่างอื่นยังให้ผลต่ออัตภาพร่างกายนี้อยู่เช่นบุญกุศลที่ทำมาไต้ก่อนนั้นน่ะมันยังให้กำลังให้ผลอยู่อย่างนี้นะ ผลบุญนั้นยังไม่หมดเพราะฉะนั้นผลบุญเหล่านั้นแหละรักษาชีวิตไว้รักษาจิตใจไว้ไม่ยอมให้บาปกรรมที่ทำในปัจจุบันเนี่ยมันตามให้ผลก่อนเพราะว่าบุญกุศลที่ทำมานั้นก็มีสิทธิ์ที่จะให้ผลแก่ผู้กระทำเต็มที่ มันเป็นอย่างนี้ปดธรรมดาของโลกอันนี้ดังนั้นเนี่ยผู้ใดมาพิจารณาเห็นโทษของบาปของกรรมต่างๆวันนี้แล้วก็ให้พึ่งพยายามสังวรระวังอธิษฐานใจละเว้นแล้วก็พยายามละเว้นส่วนที่ร่วงล้ำกระทำมาแล้วพยายามสังวรระวัง ไม่ให้บาปเกิดขึ้นในใจต่อไปอีกโดยมาพิจารณาเห็นอัตตภาพร่างกายนี่แหละเมื่อมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยากมันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราจริงบังคับไม่ได้ไม่เพียนไปตามใจหวังเมื่อเห็นว่าร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของตัวของตนแล้ว แล้วจะใช้กายวาจานี่ไปทําบาปทําไมฮะนี่ผู้มีปัญญามันก็คิดเห็นอย่างเนี้ตอนใจตัวเองอย่างนี้ก็ร่างกายนี่มันจะแตกจะดับอยู่แม้บุคคลใดจะหาอาหารการกิน,นบันิดบรรจงอย่างไรมาเรียงดูร่างกายอันนี้สักเท่าใดร่างกายอันนี้ก็ไม่ยั่งยืนอยู่ได้เลย ยังยืนอยู่ไม่ได้ก็ดูแต่เศรษฐีกะบริผู้มีเงินเป็นโกรธโกเป็นยังไงอ่ะเขาก็สามารถที่จะจ่ายเงินนั้นซื้ออาหารอันประนีตบรรจงมาหล่อเลี้ยงร่างกายอันนี้ทุกวันทุกวันก็ได้เลยแต่แล้วก็ยังตายเหมือนกันเนี่ยกับคนจนะบางทีเศรษฐีอาจจะอายุสั้นของคนจนก็มี ไม่แน่อันโมนีนะนักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านยอมชอบคิดชอบพิจารณาเปรียบเทียบกันดูอย่างนี้แหละเมื่อไ่้พิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วผู้นั้นก็จะตัดสินใจไม่ไม่ใช้กายวาจาอันนี้ทำบาปพูดในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษเลยนะ ก็กายวาจาทำบาปลงไปแต่มีใจเป็นผู้สั่งแล้วขนที่มันสะท้อนมามันก็มาสะท้อนเข้ามาหาดวงขิดนี้ดวงขีดนี่เป็นผู้ได้สวยฝนเห่งบาปกรรมที่กายวาจาทำกายวาจามันจะได้รับผลกรรมอันนี้ทำไมล่ะมันจะ มันแตกหลับลงไปสู่พื้นดินมันเป็นถาดดินถาดน้ำถาดไปถาดลงไปหมดเลยมันจะมารับรู้ขนแหงบาปกรรมกับดวงจิตนี้ทำไมละ่ะเออผู้มีปัญญาแนะพยพี่นาะเห็นอย่างนี้ละ่ะก็ถึงไม่ทำบาปจึงได้ละเว้นบาปที่ได้ลุ่มหลงทำมา เพราะว่ากายวาจาเป็นผู้ทำแต่จิตเป็นผู้สวยผลคือความทุกข